เคยเกิดคำถามในใจกันบ้างหรือไม่ว่า อะไรคือสิ่งที่แบ่งแยกคนธรรมดา กับคนมั่งคั่งออกจากกันอย่างสิ้นเชิง หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือต้นทุนชีวิต แต่ความจริงแล้ว ปัจจัยที่สำคัญที่สุดกลับเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ นั่นคือกรอบความคิด หรือที่เรียกกันว่า mindset มันคือพิมพ์เขียวที่กำหนดทิศทางความสำเร็จทางการเงินของคนคนหนึ่ง การวิเคราะห์นี้จะเจาะลึกเข้าไปใน ห้า แนวคิดหลัก ที่เป็นเหมือนแกนกลางในการสร้างความมั่งคั่ง ซึ่งสามารถเปลี่ยนใครก็ได้ ให้กลายเป็นคนที่มีฐานะที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยไม่สำคัญว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตเป็นอย่างไร เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คนสองคนได้รับเงินก้อนใหญ่มหาศาลมาเท่ากัน คนที่มีกรอบความคิดแบบคนจน จะมองเงินก้อนนั้นเป็นเหมือนเส้นชัย เป็นรางวัลที่ต้องรีบใช้เพื่อปรนเปรอตัวเอง เงินจะถูกเปลี่ยนเป็นรถหรู บ้านหลังใหญ่ หรือสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ อย่างรวดเร็ว แล้วในที่สุดก็จะกลับไปสู่จุดเดิม แต่สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบคนรวย พวกเขาจะมองเงินก้อนเดียวกันนั้นเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นแค่จุดเริ่มต้นในการสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม เงินจะถูกนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด ไปต่อยอดธุรกิจที่มีอยู่ หรือไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองในระยะยาว และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ หากวันหนึ่งคนทั้งคู่ต้องสูญเสียทุกอย่างไป คนที่มีความคิดแบบคนรวย จะสามารถใช้ความรู้ประสบการณ์และ connection ที่สั่งสมมา สร้างทุกอย่างกลับคืนมาใหม่ได้เสมอ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าทรัพย์สินที่แท้จริงไม่ใช่เงิน แต่คือความคิดที่อยู่ในหัว แนวคิดข้อแรกคือการสร้างปราการด่านแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสำเร็จ นั่นคือการกำจัดคำพูดที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่แท้จริงแล้วมันคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดต่อวินัยของตัวเอง คำนั้นคือคำว่า แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว คำว่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว มันคือใบอนุญาตที่เราออกให้ตัวเองเพื่อทำลายกฎที่ตั้งไว้ มันคือการเปิดรอยร้าวเล็กๆ บนกำแพงแห่งวินัย เมื่อมีครั้งแรกก็ย่อมมีครั้งที่สอง สาม และ สี่ ตามมาได้ง่ายขึ้น แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเองนะ ที่จะซื้อของที่อยากได้ ทั้งที่มันอยู่นอกแผน แค่เดือนนี้เดือนเดียวที่จะขอไม่เก็บเงินตามเป้าที่วางไว้ ทุกครั้งที่พูดคำนี้ มันคือการบอกสมองของเราว่ากฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นั้นไม่มีความสำคัญ และสามารถยืดหยุ่นได้เสมอ การผ่อนปรนเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่ค่อยๆ กัดกร่อนเป้าหมายระยะยาวของเราไปทีละนิด จนในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลย กระบวนการทำลายวินัยนี้มันเกิดขึ้นอย่างแยบยล มันเริ่มจากก้าวแรก คือการสร้างข้อยกเว้นให้ตัวเอง เราจะหาเหตุผลร้อยแปดมาสนับสนุนการกระทำนั้น เพื่อให้รู้สึกผิดน้อยลง พอทำสำเร็จครั้งหนึ่ง ก้าวที่สองก็จะตามมา คือการทำซ้ำ การแหกกฎครั้งต่อไปจะง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะความรู้สึกผิดมันลดลงแล้ว และเมื่อทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าสู่ก้าวสุดท้าย คือการกลายเป็นนิสัยใหม่ ซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดี และฝังรากลึกโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเหมือนการกดปุ่มเลื่อนปลุกตอนเช้า ครั้งแรกๆ อาจจะรู้สึกว่าไม่ควรทำ แต่พอทำบ่อยเข้า มันก็กลายเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติ การใช้จ่ายเกินตัวก็เช่นกัน การยอมให้ตัวเองแค่ครั้งเดียว มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างนิสัยทางการเงินที่เลวร้ายในระยะยาว การต่อสู้กับคำว่าแค่ครั้งเดียว ด้วยพลังใจเพียงอย่างเดียว มักจะไม่ได้ผล เพราะพลังใจของคนเรามีจำกัดและขึ้นลงตลอดเวลา ทางออกที่ยั่งยืนกว่าคือการสร้างระบบที่แข็งแกร่งขึ้นมา แทนที่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุด คือการตั้งค่าโอนเงินเพื่อการออมและการลงทุนแบบอัตโนมัติ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี วิธีนี้มันตัดขั้นตอนการลังเลใจออกไปเลย เงินจะถูกย้ายไปเก็บก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ใช้มัน หรือการสร้างกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนให้ตัวเอง เช่นกำหนดงบประมาณสำหรับความบันเทิงในแต่ละเดือนไว้อย่างตายตัว เมื่อใช้หมดก็คือหมดไม่มีข้อยกเว้น เมื่อเรามีระบบที่ดี วินัยทางการเงินก็จะกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งต่อสู้กับจิตใจตัวเองทุกวัน หลังจากสร้างกรอบป้องกันทางการเงินด้วยวินัยที่แข็งแกร่งแล้ว ขั้นต่อไปคือการก้าวไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเอง แนวคิดที่ สอง นี้จึงเกี่ยวกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกินความคาดหวัง เพื่อยกระดับตัวเองจากคนธรรมดาที่ใครก็มาแทนที่ได้ ให้กลายเป็นคนที่องค์กรหรือลูกค้าขาดไม่ได้ ในโลกของการทำงานและธุรกิจคำว่าค่าเฉลี่ย หรือทำตามมาตรฐาน คือตำแหน่งที่อันตรายที่สุด การทำงานแค่ให้เสร็จตามที่ได้รับมอบหมาย หมายความว่าทักษะของเราได้ไม่แตกต่างจากคนอื่นอีกนับล้านคน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถถูกแทนที่ได้ง่าย ๆ อำนาจต่อรองทั้งหมดก็จะหายไปทันที ทั้งเรื่องค่าตอบแทน ความก้าวหน้า หรือแม้กระทั่งความมั่นคงในหน้าที่การงาน การเป็นคนที่หาคนอื่นมาทำแทนได้ง่าย ๆ ก็เท่ากับว่าเรายอมรับรายได้และโอกาสในชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาไปโดยปริยาย การทำเกินความคาดหวังไม่ใช่เรื่องของการทำงานหนักอย่างไร้ทิศทาง แต่มันคือการใส่ความคิดสร้างสรรค์และความใส่ใจลงไปในทุกรายละเอียด ดีไซเนอร์ที่เก่งไม่ได้แค่ทำตามโจทย์ แต่จะนำเสนอสิ่งที่ลูกค้าคาดไม่ถึง นักกีฬาชั้นยอดไม่ได้แค่ฝึกซ้อมตามตาราง แต่จะศึกษาคู่แข่งจนหาทางเอาชนะในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จไม่ได้แค่ขายสินค้า แต่ส่งมอบประสบการณ์และคุณภาพที่คู่แข่งไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย ๆ การเพิ่มคุณค่าพิเศษที่เป็นลายเซ็นของตัวเองเข้าไปในงาน คือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง และทำให้เรากลายเป็นคนที่หาตัวจับยาก คนส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะคิดว่าจะทำงานหนักเกินเงินเดือนไปทำไม แต่คนที่มีแนวคิดแบบผู้สร้างความมั่งคั่งจะมองต่างออกไป พวกเขามองว่าการทำงานหนักเกินหน้าที่คือการลงทุนในตัวเอง ทุกโปรเจกต์ที่ทำเกินความคาดหวัง คือการสร้างผลงานสะสม คือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ และคือการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้คือสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น แต่มันจะติดตัวไปตลอด นิสัยแห่งความเป็นเลิศที่บ่มเพาะตอนเป็นพนักงาน จะกลายเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง เมื่อวันหนึ่งตัดสินใจออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ในทางกลับกัน คนที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ก็มีแนวโน้มที่จะนำนิสัยเดิมๆไปใช้กับธุรกิจของตัวเองเช่นกัน เพื่อที่จะสามารถทำงานให้เกินความคาดหวังได้อย่างสม่ำเสมอ มันจำเป็นต้องมีวัตถุดิบที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความรู้ ดังนั้นแนวคิดที่ สาม จึงมุ่งเน้นไปที่การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในระยะยาว นั่นคือการลงทุนในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทรัพย์สินอย่างอื่น เช่นบ้าน รถ หรือเงินในธนาคาร อาจเสื่อมค่าหรือหายไปได้ แต่ความรู้และทักษะที่อยู่ในสมองของเราจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ยิ่งใช้ก็ยิ่งคม ยิ่งแบ่งปันก็ยิ่งเพิ่มพูน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่การเรียนรู้ให้ลึกขึ้นในสายงานเดิม แต่ยังรวมถึงการเรียนรู้ศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความสามารถที่ผสมผสานและไม่เหมือนใคร เช่น วิศวกรที่เรียนรู้ทักษะการขายและการตลาดเพิ่มเติม ก็จะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์และนำเสนอสู่ตลาดได้ด้วยตัวเอง หรือนักการตลาดที่ศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูล ก็จะสามารถวางกลยุทธ์ได้อย่างเฉียบคมกว่าคู่แข่ง การผสมผสานความรู้ข้ามสายงานนี้เอง ที่สร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาลในโลกยุคใหม่ ในยุคปัจจุบัน ข้ออ้างเรื่องการไม่มีโอกาสเข้าถึงความรู้นั้นใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ความรู้ที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่สามารถอ่านผ่านอุปกรณ์พกพา podcast ความรู้ที่ฟังได้ระหว่างเดินทาง วิดีโอสอนทักษะต่างๆ หรือคอร์สออนไลน์จากมหาวิทยาลัยและผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ดังนั้นอุปสรรคที่แท้จริงในวันนี้ จึงไม่ใช่การขาดแคลนแหล่งข้อมูล แต่คือการขาดวินัยในการจัดสรรเวลาเพื่อเรียนรู้ คนที่ประสบความสำเร็จจะมองว่าเวลาว่างคือโอกาสในการเติมความรู้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้เวลาว่างไปกับการเสพความบันเทิงเป็นหลัก มีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกเสียดายเงินเมื่อต้องจ่ายค่าเล่าเรียน หรือค่าคอร์สต่างๆ แต่กลับไม่เคยรู้สึกเสียดายเวลาอันมีค่าที่ต้องสูญเสียไปกับการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง การจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรง คือการซื้อทางลัดที่เร็วที่สุด มันคือการซื้อประสบการณ์ที่คนคนนั้นอาจต้องใช้เวลาสั่งสมมาเป็น สิบ ปี การลงทุนในความรู้คือการประหยัดเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด และไม่สามารถหามาทดแทนได้ การเรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของคนอื่น ย่อมฉลาดกว่าการต้องไปเจ็บตัวเพื่อเรียนรู้บทเรียนเดียวกันด้วยตัวเองเสมอ เมื่อมีทั้งวินัยที่เข้มแข็ง และมีความรู้ที่เฉียบคมแล้ว ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จมากที่สุดก็คือ สภาพแวดล้อมและผู้คนรอบตัว แนวคิดที่ สี่ จึงเป็นเรื่องของการออกแบบวงสังคมของตัวเองอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้สภาพแวดล้อมนั้นช่วยผลักดันเราไปข้างหน้า ไม่ใช่ดึงรั้งเราไว้ข้างหลัง คำกล่าวที่ว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด คือความจริงที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในทางจิตวิทยาและสังคมศาสตร์ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราจะซึมซับทัศนคติ ความเชื่อ วิธีการพูด และมาตรฐานการใช้ชีวิตของคนรอบข้างเข้ามาโดยไม่รู้ตัว หากคนในวงสนทนาของเราพูดแต่เรื่องปัญหาหนี้สิน นินทาเจ้านาย และมองโลกในแง่ร้าย เราก็จะค่อยๆ กลายเป็นคนแบบนั้นไปโดยปริยาย แต่ถ้าคนรอบตัวเราพูดคุยถึงเรื่องการลงทุน การพัฒนาธุรกิจใหม่ๆ หรือโอกาสในการเติบโต ความคิดและมาตรฐานของเราก็จะถูกยกระดับตามไปด้วย การพาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เพื่อหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่มันคือการเข้าไปเรียนรู้วิธีคิดและวิธีปฏิบัติของพวกเขาโดยตรง เราจะได้เห็นว่าพวกเขาบริหารเวลาอย่างไร รับมือกับความล้มเหลวแบบไหน มีมาตรฐานในการทำงานสูงเพียงใด และมองหาโอกาสจากวิกฤตได้อย่างไร การได้อยู่ใกล้ชิดกับคนเก่งๆ จะทำให้ความฝันที่เคยดูไกลตัวของเรากลายเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ มันช่วยปรับเทียบมาตรฐานในใจของเราให้สูงขึ้น การเลือกสังคมและคนที่จะคบ จึงไม่ใช่เรื่องของความชอบหรือไม่ชอบส่วนตัว แต่เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เพื่ออนาคตของตัวเอง แนวคิดสุดท้าย ซึ่งเป็นแนวคิดที่ยกระดับจากความสำเร็จส่วนบุคคลไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คือการเปลี่ยนมุมมองจากการมองโลกแบบการแข่งขันที่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ ไปสู่การมองโลกแบบการสร้างสรรค์คุณค่าร่วมกัน หลายคนเติบโตมากับความเชื่อที่ว่าเศรษฐกิจเป็นเหมือนเค้กก้อนหนึ่งที่มีขนาดจำกัด การที่ใครคนหนึ่งได้ชิ้นใหญ่ขึ้น ก็หมายความว่าอีกคนต้องได้ชิ้นเล็กลง นี่คือความคิดแบบ zero sum game แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความมั่งคั่งในโลกสมัยใหม่ ไม่ได้เกิดจากการแย่งชิง แต่เกิดจากการสร้างคุณค่าใหม่ๆขึ้นมาต่างหาก เมื่อเราสร้างสินค้าหรือบริการที่สามารถแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ดีขึ้น เรากำลังขยายขนาดของเค้กให้ใหญ่ขึ้นสำหรับทุกคน ยิ่งเราช่วยแก้ปัญหาให้คนได้มากเท่าไหร่ ความมั่งคั่งก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเท่านั้น ชัยชนะของคนอื่น จึงไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ของเราเสมอไป ตัวอย่างที่ทรงพลังงานในคิดนี้ คือความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่าง Apple และ Samsung สองยักษ์ใหญ่ที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงในตลาดสมาร์ทโฟน แต่ในขณะเดียวกัน Samsung ก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดหลายอย่างให้กับ iPhone ด้วย เช่น หน้าจอและชิปประมวลผล แทนที่จะมองว่าการช่วยคู่แข่งคือการทำร้ายตัวเอง Samsung กลับมองว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจที่มหาศาล การร่วมมือครั้งนี้ทำให้ Apple สามารถผลิต iPhone ที่มีคุณภาพสูงออกสู่ตลาดได้ และในขณะเดียวกัน Samsung ก็มีรายได้มหาศาลจากการเป็นซัพพลายเออร์ ซึ่งเงินทุนเหล่านั้นก็ถูกนำกลับมาพัฒนาโทรศัพท์ของตัวเองเพื่อแข่งขันกับ Apple ต่อไป นี่คือตัวอย่างของการมองเกมระยะยาว ที่เปลี่ยนจากคู่แข่งให้กลายเป็นคู่ค้า และสร้างสถานการณ์ที่ชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทั้งหมดนี้คือ ห้า กรอบคิดที่เป็นหัวใจสำคัญ ของการสร้างความมั่งคั่ง มันเริ่มต้นจากรากฐานภายใน คือการสร้างวินัยที่เด็ดขาด โดยการกำจัดคำว่า แค่ครั้งเดียว จากนั้นจึงสร้างมูลค่าให้ตัวเองด้วยการทำงานให้เกินความคาดหวังเสมอ ซึ่งต้องอาศัยการลงทุนในความรู้อย่างต่อเนื่อง และจึงออกแบบสภาพแวดล้อมด้วยการพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางผู้ชนะ และสุดท้ายคือการเปลี่ยนมุมมองสู่การร่วมมือและสร้างสรรค์คุณค่า เพื่อขยายโอกาสให้ใหญ่ขึ้นสำหรับทุกคน นี่คือพิมพ์เขียวที่จะเปลี่ยนเส้นทางทางการเงินของคนคนหนึ่งไปได้อย่างสิ้นเชิง การเดินทางสู่ความสำเร็จทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เริ่มต้นจากการพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในคราวเดียว แต่มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดเพียงข้อใดข้อหนึ่งให้สำเร็จเสียก่อน การลงมือทำอย่างจริงจังในวันนี้ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็ก ๆ แต่มันคือการวางศิลาฤกษ์ก้อนแรกสำหรับอนาคตทางการเงินที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่คือการเลือกว่าจะเริ่มลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นสิ่งแรก นับตั้งแต่วินาทีนี้